อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ไม่อยากได้ชีวิตเดิมแล้ว แต่ก็ทำไปทำมามันก็อยู่ที่เดิม คุณลองมาดูก่อนว่าคุณสั่งอะไรให้ตัวเองคะ คุณบอกว่าฉันจะขยัน เพราะฉันไม่อยากจน เบื่อและความจนไม่เอาแล้วความจน หรือว่าฉันจะรักษาสุขภาพนะ ฉันจะนอนไม่ดึกแล้วต่อไปนี้ สังเกตอะไรไหมคะ ในประโยค คุณบอกว่าไม่อยากจน เบื่อความจน หรือจะไม่นอนดึก คำศัพท์พวกนี้นะคะ อย่างคำว่าจนเนี่ย พอคุณพูดออกมาปุ๊บ เปล่งเสียงออกมาปุ๊บ หรือได้ยินออกมาเนี่ยนะคะ ได้ยินเข้าหูเราเนี่ย ในสมองของเราในจิตของเราจะฉายภาพความจนออกมาทันทีนะคะ หรือเราบอกว่าเราจะนอนไม่ดึก พอพูดคำว่าดึกปุ๊บ ในสมองในจิตของเราฉายภาพดึกทันที ดังนั้นเมื่อมันฉายภาพอะไรบ่อยๆนะคะ มันจะเหนี่ยวนำให้เรามีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับภาพนั้นนะคะ เพราะคิดว่าเราชอบไง ดังนั้นเวลาจะพูดอยากได้อะไรเนี่ย สั่งในเรื่องที่เราอยากได้ ไม่ใช่สั่งในเรื่องที่เราไม่เอาค่ะ ต่อไปนี้ฉันจะขยันนะ จะได้รวยๆ ต่อไปนี้ฉันจะนอนหัวค่ำนะ หน้าตาจะได้สวยๆ หน้าเด็ก เห็นไหมเนี่ยถ้าสั่งแบบนี้คือตรงจุดประสงค์ สรุปแล้วค่ะ อยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน อยากให้ชีวิตดีขึ้น ระวังค่ะ ระวังคำศัพท์ที่เปล่งออกมา ให้ตั้งใจเปล่งคำศัพท์ออกมา เป็นคำศัพท์ในเชิงบวกเท่านั้นค่ะ